คณะครูนักเรียนชาวบ้านโคกกลางอำเภอแกดำร่วมกันปลูกต้นไม้ภายใต้โครงการชุมชนร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินค่ะ ที่โรงเรียนบ้านโคกกลางอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม นางวิภาสายรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1เป็นประธานเปิดโครงการชุมชนร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน โดยมีนายพิรุณวรรณขันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางนำคณะครูนักเรียน ผู้นำชุมชนและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ภายในงานนะคะได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับเด็กหญิงเพชรรัตน์มาศวังแสง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโคกกลาง ที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2563 ด้วย จากนั้นนางวิภาสายรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1ประธานในพิธีก็นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นไม้และหว่านเมล็ดดอกทานตะวันบนแปลงทางนี้ก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และได้สืบสานปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างโรงเรียนและชุมชน และเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ให้แก่โรงเรียนบ้านโคกกลาง เนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่หน้าด่านก่อนที่จะเข้าสู่อำเภอแกดำซึ่งจะทำให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาได้เห็นถึงความงามของดอกทานตะวันที่คาดว่าจะออกดอกผลิบานในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมค่ะ